ส่วนตอนนี้หลายๆคนต่อคิวอยากเป็นคิมเบอรี่ อยากเป็นพี่คิม
<chuckles> อืม
ถามว่าเอ๊ะทำไมถึงอยากเป็นพี่คิมให้ไปดูคลิปนี้ค่ะ
มีพี่มาแค่คนเดียวอ่ะ ไหนดูจิ
สาเหตุว่าเอ๊ะทำไมทุกคนถึงอยากเป็นพี่คิมนะ
ทำไมอ่ะ
ไหน
นี่เลยต้นเรื่องนี่ไง
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย บาปใจมากเมื่อกี้อ่านข่าวบุญ
เฮ้ย เนี่ยก็คือขับรถ แล้วก็เปิดซันรูฟข้างบนให้แบบลมมันตี
ให้ลมตี ผม
ผมไปมา
แบบปลิวผมปลิวผมปลิว
หล่ออะไรขนาดนั้นนะ
แล้วก็คือขับรถไม่ได้มองกล้อง
ขับรถเป็นคุยกับใครก็ไม่รู้
มองทาง
โอ้
บาปใจมากเลยข่าวนี้
เนอะแม่
เขามีเมียแล้วนะ
เขาบอกว่าทุกคนดูคลิปเนี้ย
อืม
ทั้งที่คลิปไม่มีอะไรเลย
อืม
แต่ดูอ้า
โอ้ตาหนูตะมุตะมิ
สนุก วนดูวนแล้ววนอีกแม่
อายตั้ง
เออ
จนเป็นไวรัล
ยังเด็กยังเล็ก
โอ
ก็จะไปฝั่งมีเมียเนี่ยอย่าง
้
ได้ไง
มันเหรออ่อนอยู่ฮะ30เหรอ
แม่น
โอ้ยมันดูเด็กดูมันโอ้ย
ท่ามกลางคอมเมนต์มากมาย
ว่า
สามีเขาเราใจฟู
<chuckles>
หล่อมากดูเพลินแบบไม่สามารถมูฟออนจากพี่หมากได้เลย
บ่ได้เลยเจ้า
จริงๆดูได้ตลอด
เนี่ยเดี๋ยวดูไปดูมา100 ล้านวิว
สามีฉันชอบเอาคลิปหมากมาให้ฉันดู
อ้าวจริงเหรอ
เอา ฉันจะงงบ้านนี้นะสามีของเจ้าหล่อนเอาคลิปตาหมากมาให้เจ้าหล่อนดู
แล้วบอกเธอผัวทิพย์เธอมาแล้วนะ
<laughs> รู้ใจเมียที่ยิ่งรู้ใจเมียที่สุดเอาผัวทิพย์มาให้ดูกลัวเมียพลาด
เออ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 
น่ารักอ่ะบ้านนี้
บางคนก็บอกว่าอิจฉาคิมอ่ะ ได้หอมพี่หมากทุกวันเลยนะ
อ๋อ
ไม่ใช่ไงจริงๆแล้วคิมก็นิสัยดีอ่ะ แบบทุกอย่าง perfect นะแต่ข้อเสียคือแบบ
อ๋อ เอาเขา
เป็นเมียพี่หมาก
เป็นเมียพี่หมาก
เขานั่งเขาคุยกับคนนี้อ๋อ
อ่ะอิจฉาตานี่ไหมล่ะได้นั่งข้างตาหมาก
อิจฉามาก
พี่คิมเห็นอย่างนี้ทุกวัน
อ๋อ อ๋อเห็นว่าพี่หมายนิสัยดีขาวนิสัยขาว
หล่อ ก็เลยก็แบบพี่หมาก
นิสัยหล่อ
นิสัยขาว
นี่มืดแล้วนะ
แล้วแบบสะท้อนด้วยสะท้อนจก
พี่หมากจะหยุดหล่อกี่โมง
โอ้โห
นี่โพเพผีตากผ้าอ้อม
นี่
ก็ยังหล่อ
ยังมีแก่ใจมากระโดดลันลา
ดูสิเนี่ยใส่เสื้อแค่เสื้อสีดำกับกางเกง
เสื้อยืดบ่ได้อ่ะ
ยูนิฟอร์มเขานะเขาชอบแต่งยังไง
อ๋อ
เสื้อยืดบ่ได้
ยังหล่อเลยอ่ะลองเอามาให้พวกน้องๆหลังกล้องใส่สิ หล่อกว่า
รอกว่ารอ
หล่อกว่าล้อเล่นหล่อสุดหล่อสุด
กว่า แล้วเราใส่หน้ากากหมากด้วยไงรับตาดูความหล่อ
ถึงขั้นร้องอื้อหืออื้อหือ
ใส่หน้ากากหมากด้วยแล้วดูแต่เอาจริงนะดูจริงเขาก็ไม่ได้หล่อ perfect ที่จะมาเป็นของเรานะคือเขามีไฝฝ้าราคีอ่ะ ข้อเสียมีขี้แมงวันที่คอ
<laughs>
ฉันว่าพี่ว่าฉันคงจบกับเขาอะ
มีอันเดียวเนี่ย
ฉันไม่ไปต่อกับเขา
ขี้แมงวันเม็ดเดียวเนี่ย
ฉันเป็นคน detail
ก็ขนาด
แม้แต่ข้ามองเขาว่าเขามีเมียเขามีเมีย
เดี๋ยวก่อน ต้องมองขนาดไหนถึงไปเห็นขี้แมงวันที่คอต้องมองไอ้เราก็เรามองแล้วนะยังไม่เห็นเลยอ่ะ
ต้องมองแบบ ลึก
โอ้โห
ตาที่ดูเขาแจ่งลึกซึ้งมากๆน้องหมากเอ
ตายแล้ว
ต้องมองยังไง
้ย
มองร้อยรอบอะดูวนเป็นร้อยรอบ
ต้องมอง อืม
จนไปเห็นขี้แมงวัน
ฉันบอกนะดูหมากเดี่ยวยังน่ารักขนาดนี้เธอไปดูตอนหมากอยู่กับคิม
โห
มันยิ่งบาลังสีความน่ารักยิ่งพุ่งเข้าไปใหญ่แบบ
น่ารักเนาะ
เนาะน้องคิมอะทำให้หมากยิ่งเปล่งประกายความแบบ
จริงค่ะ
ใจฟูให้กับคนดูจริง
ก็ทำให้เราชุ่ม
อืม
ๆ
ชื่นหัวใจกันไป
เนอะ
ทำไม
ยังไม่จบที่หมาก
มีคนเดียวทำไม
ยังไม่จบที่หมาก
ใครอีกอะ
ยังไง